ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือ จี ที ของเรานะคะ อ่านี่คือ จี ที เนาะ เราก็ กางวงเวียนนะคะกางเท่าไหร่ครูก็บอกแล้วว่าให้กางเกินครึ่งนะคะ เกินครึ่งไม่ต้องเยอะมากก็ได้ อันนี้ถือว่าเกินครึ่งแล้วนะคะ แล้วก็อย่าให้มันขยับนะคะ อย่าให้มันหุบอย่าให้มันกาง แล้วเราก็ ลากส่วนโค้งเงียบๆนะคะ เงียบๆทิ้งเอาไว้นะคะ ลากเยอะๆก็ได้นะคะ ไม่ได้ว่าลากเป็นวงกลมเลยก็ได้นะคะ แต่ส่วนที่ครูจะดูก็แค่ส่วนที่มันเป็นจุดตัดแค่นั้นเองนะคะ เอามานี่นะคะ ลากเงียบนะคะ ถ้ามันไม่ตัดกันเนี่ยนะคะ เราก็ลากเพิ่มได้นะ มันไม่ต้องร้องไห้นะคะ คือเราสามารถลากได้ ลากเป็นวงกลมเลยก็ได้ค่ะคุณลากเป็นวงกลมให้ดู ลากเป็นวงกลมเลยเนี่ย ลากเป็นวงกลมเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าครูไม่ได้ใช้ไงอีวงกลมเนี่ยครูไม่ได้ใช้ ครูใช้แค่จุดตรงนี้นะคะ อ่า ครูใช้แค่จุดนี้ จุดนี้นะคะ แล้วครูก็ตั้งชื่อนะคะ เพราะฉะนั้นหนูจะลากเยอะลากน้อยเนี่ยครูไม่ว่านะ ขอให้มันเห็นจุดตัดแล้วกันนะคะ พอครูได้ เอ บี มาแล้วครูก็ลาก A หา B นะคะ พอลาก A หา B แล้วมันก็จะไปตัด จี ที นะคะ ไอ้สองเส้น ไอ้เส้นนี้นะคะ ที่มันผ่ากลางมาเนี่ย มันก็จะไปตัดตัด จี ที โดยเราตั้งชื่อว่า O เราจะตั้งชื่ออื่นก็ได้นะคะ ครูไม่ว่านะ เราก็จะได้เส้นนี้นะคะ เส้น จี โอ กับเส้น โอ ที นะคะ เท่ากันแบบเป๊ะๆเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผ่านนะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สองบอกว่า จงใช้วงเวียนแบ่ง เอ บี นะคะ ออกเป็นสี่ส่วน โดยให้ยาวเท่าๆกัน นักเรียนคิดว่าครูจะต้องแบ่งอย่างไรคะ จากที่เราแบ่งเป็นสองส่วนได้แล้ว หนูคิดว่าครูแบ่งสี่ส่วนได้ไหมคะ ได้ไหมลูก อ่ะ ครูมีเส้นนี้ คือเส้น เอ บี ครูแบ่งสองส่วนได้ หนูคิดว่าครูแบ่งสี่ส่วนได้ไหมคะ
แบ่งได้ค่ะ
แบ่งได้
ได้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยหนูต้องแบ่งกี่ส่วนก่อนคะ ถึงจะแบ่งสี่ส่วนได้
สองส่วนค่ะ
สองค่ะ
ใช่ค่ะ หนูต้องแบ่งสองส่วนได้ก่อนนะคะแบ่งสองส่วนก่อน เหมือนแบ่งก้อนเค้กกันแหละนะคะ ขั้นแรกคือหนูจะแบ่งสี่ได้ยังไงหนูต้องแบ่งได้สองก่อนสี่ไหมคะ วิธีการเหมือนเดิมคือหนึ่งกางเกินครึ่งอ่ะครูคิดว่ามันเป็นครึ่งแล้วล่ะนะคะ อ่ะกางเกินครึ่งนะคะ แล้วก็อย่าให้มันขยับอย่าให้มันหุบอย่าให้มันกางเนาะแล้วครูก็ลากเส้นเงียบเงียบเอาไว้เงียบเงียบ จากนั้นครูก็กางเท่าเดิมนะคะ อย่าให้มันหุบอย่าให้มันกางเพิ่มนะ แล้วก็ไปใช้ B เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ อันนี้มาต่อ จากนั้นครูก็ลากส่วนโค้งนะคะ ลากส่วนโค้ง เงียบเงียบนะคะนี่ พอลากส่วนโค้งแล้วนะคะ ครูก็จะได้จุดตัดสองจุดเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูตั้งชื่อ ว่า ซี ดี แล้วกันนะข้างบนคือ C ข้างล่างคือ D นะคะ จุดตัดตรงนี้นะ จุดตัดตรงนี้นะคะ จากนั้นครูทำไงต่อคะ เห็นจุดตัดสองอันแล้วทำไงนะ
ลากส่วนของเส้นตรงซีดีค่ะ
อ่าเธออยู่ไกลจากฉันมากเลยนะคะเราก็เลยเอื้อมมือหากัน เอื้อมมือหากันเอื้อมมือหากันนี่ไง ผ่าครึ่งมาเลยนะคะแล้วมันก็จะตัด เอ บี นะคะพอมันเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะมันก็จะตัดตรงนี้นะคะ ตัดจุดตรงกลางตรงนี้เดี๋ยวครูตั้งชื่อให้ว่า O แล้วกันครูชอบจุดตัดชื่อ O ครูตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้เลยนะตรงกลางตรงนี้นะมันไม่ขึ้น ตรงนี้นะคะว่า O นะคะ ทีนี้ ครูได้สองเส้นแล้วคือ เอ โอ กับ โอ บี เอ โอ แล้วก็ โอ บี แต่ครูไม่อยากได้แค่สองเส้นครูอยากได้สี่เส้นครูทำไงต่อคะ
ก็
ทำไงลูก ทำไงทำไง
กางกางวงเวียนให้มัน เกินครึ่งของส่วนของเส้นตรง เอ โอ อะค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะเราก็มองว่ามันเป็นสองเส้นแล้วนะตอนนี้ก็คือเส้น เอ โอ กับเส้น โอ บี เพราะฉะนั้นครูก็แค่มาแบ่ง เอ โอ กับ โอ บี ออกเป็นอย่างละสอง นะคะเพราะฉะนั้นจากสองมันก็จะกลายเป็นสี่เองนะคะโดยที่ครูก็กางวงเวียนของครูปกติแหละคือต้องกางเกินครึ่งแต่เกินครึ่งและเกินครึ่งของ เอ โอ ก็พอนะคะเพราะว่าตอนนี้ครูจะแบ่ง เอ โอ ครูไม่ได้แบ่ง เอ บี แล้วนะ ครูแบ่ง เอ โอ ครูกางเกินครึ่งค่ะเกินครึ่งยังครูเกินครึ่งแล้วอ่ะเกินครึ่งประมาณนี้แล้วกันครู เกินครึ่งแล้วล่ะเกินครึ่งแล้วผมทำไงก็เหมือนเดิมค่ะใช้ A เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็หมุนค่ะ จากนั้นผมกางเท่าเดิมนะผมอย่าขยับอย่าหุบอย่ากางเพิ่มนะแล้วผมก็ไปจิ้มที่ O ครับจิ้มที่ O เสร็จแล้วทำไงครับครูผมก็หันมาแล้วผมก็ลากครับลากเงียบให้มันเห็น จุดตัดนะคะทีนี้ครูขอลากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่ามันก็กางเกินครึ่งเหมือนกันนะคะเนี่ยมันก็กางเกินครึ่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นครูขอลากฝั่งนี้เลยจะได้มาเขียนทีเดียวนะคะ ลากเลยเงียบนะคะกางทีเดียวลากได้สี่เส้นเลยนะ จากนั้นครูก็ไปจิ้มที่ B บ้างนะคะแล้วครูก็หันมาแล้วครูก็ลากเงียบนะคะนี่เห็นไหมคะก็จะเห็นจุดตัดนะคะทั้งหมดสี่อันนะคะเห็นจุดตัดทั้งหมดสี่อันครูตั้งชื่อให้มันว่า อันนี้ตั้งชื่อว่า E F แล้วกันนะคะ และอันนี้ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ E F G แล้วก็อันนี้ H นะคะจากนั้นครูทำไงลูกครูได้จุดตัดข้างบนข้างล่างแล้วครูทำไงคะ ทำไง ทำไง
ลากส่วนของเส้นตรงจี
ลากลากส่วน
เอฟ
ของเส้นตรง
และก็จี เอช ค่ะ
G ไปหา
ลาก
H แล้วก็ E ไปหา F ค่ะ
อ่าลาก E หา F แล้วก็ G ไปหา H นะคะ แล้วเราก็จะได้จุดตัดตรงกลางตรงนี้มาอีกนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมันก็ตัดไอ้จุดตัดตรงนี้แหละคือจุดที่มันแบ่งค่ะแบ่งเส้นของเรานะคะออกเท่าๆกันนะคะซึ่งครูก็ต้องตั้งชื่อตรงนี้ด้วยนะคะว่าเป็น H แล้วอะไรอ่ะ F C D F C I อ่ะ I I แล้วก็ J นะคะ ตรงนี้ J อ่ะก็ตั้งชื่อไปนะคะ ทีนี้ครูก็จะได้ว่า A I ยาวเท่ากับอะไรคะ A I ยาวเท่ากับอะไรคะ
เอ ไอ ยาวเท่ากับ ไอ โอ
I O
แล้วก็เท่ากับ โอ เจ แล้วก็ เจ บี ค่ะ
อ่าเท่ากับ O J แล้วก็ J B ด้วยนะคะ O J นะคะ แล้วก็ J B นะคะนี่นะคะ เนี่ยได้แล้วสี่เส้นเท่าๆกัน แล้วคิดว่าถ้าครูจะแบ่งเนี่ยครูแบ่งต่อได้ไหมครูแบ่งเป็นกี่เส้นได้อีก
ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ได้เรื่อยๆ คือจากสี่จะต้องเป็นแบ่งเป็นเท่าไหร่คะ
แปด
แปดแปดเป็นอะไร
สิบหก
อ่า ถูกต้องนะคะครูแบ่งได้เรื่อยๆค่ะ เพราะครูรู้วิธีการแบ่งแล้วนะคะครูก็แบ่งได้เรื่อยๆนะคะจนกว่าจะพอใจนะคะ สมมติว่าครูออกข้อสอบมา จงแบ่งออกเป็นสิบหกเส้นอย่างเงี้ยเท่าเท่ากันนะคะหนูก็แบ่งนะคะ ตาแตกไปเลยนะอ่า อันนี้นะคะ หนูก็ต้องมีร่องรอยการทำประมาณนี้นะ ร่องรอยแรกนะคะจื๊บจื๊บนะคะอะไรอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้ตั้งชื่อว่า ซี ดี ซึ่งข้อนี้โชคดีหน่อยตรงที่ว่ามันไม่ต้อง มันไม่ต้องอธิบาย เพราะถ้าอธิบายหนูอธิบายยาวเลยแหละนะคะ มันไม่ต้องอธิบายนะคะอ่าแต่ว่าเราก็ตั้งชื่อให้หน่อยแล้วกันนะคะครูจะได้เรียกถูกเนาะ แล้วครูก็ลากเส้นแงบนะคะ C ไปหา D นะคะ มันต้องตรงนะ มันต้องตรงนะ ไม่ใช่เบี้ยวๆเหมือนครูนะ จากนั้นครูก็ตั้งชื่อว่า O นะคะ แล้วครูก็กางวงเวียนกางวงเวียนใหม่นะ แต่กางเกินครึ่ง เอ โอ กับ โอ บี นะคะ ซึ่ง เอ โอ กับ โอ บี มันก็เท่ากันนั่นแหละนะคะครูก็ลากแงบแงบนะคะครูก็ลากแงบลากแงบนะคะครูก็จะได้ชื่อมานะคะเป็น A C D E F G แล้วก็ H นะคะ แล้วครูก็ลาก E F แล้วครูก็ลาก G S G H นะคะ แล้วครูก็ตั้งชื่อจุดตัดตรงนี้นะคะว่า I แล้วก็ J นะคะ ก็ได้ว่า A I เท่ากับ I O เท่ากับ O J เท่ากับ J B นะคะสี่เส้นนี้จะมีขนาดเท่ากันเลยนะคะ ก็คือเส้นนี้ เส้นนี้ เส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้นะคะ ถ้าหนูกางวงเวียนแล้วมือไม่ลั่นนะ มันจะเท่ากันเป๊ะเลยนะ แต่ถ้านักเรียนมือลั่นมันก็จะไม่เท่ากันนะคะ มันก็จะสั้นบ้างยาวบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวครูครูดูออกนะว่านักเรียนใช้ถูกหรือใช้ผิดนะคะค่ะ